หก อาหารสุดแปลกแสนอร่อยที่คุณต้องลองให้ได้ จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ทารันทูล่าทอดกรอบ แค่ได้ยินชื่อก็เป็นอันสยองแล้ว แต่ไม่ใช่ที่กัมพูชาอย่างแน่นอน เพราะแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยกลายเป็นเมนูยอดฮิตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศเดินทางเพื่อมาลิ้มลองรสชาติของเจ้าทารันทูล่าทอดดูสักครั้ง โดยแมงมุมทารันทูล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของอาหารกัมพูชามาหลายช่วงอายุคน แถมยังถูกยกย่องว่าเป็นยาชั้นดีอีกด้วย น่าลองเนอะ ปลาดาวทอด จัดเป็นสัตว์น้ำที่มีความสวยงามและน่าทะนุถนอม แต่ใช้ไม่ได้กับพี่จีน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ชอบแดกอะไรแปลกๆเป็นประเทศหนึ่งของโลกอยู่แล้ว เขาก็เลยเอาน้อนแสนน่ารักคนนี้มาทำเป็นปลาดาวทอดกรอบมันซะเลย ซึ่งก็ได้หน้าตายั่วน้ำลายอย่างที่เห็น โดยคนที่เคยกินเมนูเนี้ยก็อธิบายรสชาติไม่ถูกเหมือนกัน บอกได้แค่ว่ามันคล้ายกับยาสีฟันผสมกับเนื้อวัวบดอะไรทำนองนั้นแหละ สักไม้มะ แมงป่องเคลือบช็อกโกแลต เห็นอย่างเงี้ยจัดเป็นอาหารของผู้ดีอังกฤษเขาล่ะ และทราบกันไหมว่ากว่าจะได้กินช็อกโกแลตเคลือบแมงป่องกรอบๆสักชิ้นที่เราเห็นเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำที่ยุ่งยากพอสมควร โดยแมงป่องพวกนี้มาจากประเทศจีน และถูกส่งไปรีดพิษที่สหรัฐอเมริกา แล้วค่อยลงมาเป็นแมงป่องจุ่มช็อกโกแลตที่ลอนดอน จัดเป็นเมนูแปลกที่ไม่คิดว่าจะมีให้เห็นในบ้านเมืองของฝรั่งเขานะเนี่ย แฮกกิส ดูเผินๆอาจเหมือนไส้กรอกขนาดยักษ์ แต่แท้จริงแล้วมันคืออาหารของคนสกอตแลนด์เขา เจ้าเนี่ยมาจากกระเพาะอาหารของสัตว์ที่มีการยัดส่วนผสมหลักอย่างหัวใจของแกะ ตับ ปอด สับผสมกับหัวหอมข้าวโอ๊ตและเครื่องเทศต่างๆ มัดจุกให้แน่น แล้วนำไปต้มจนสุก จากนั้นก็ตัดออกพร้อมกิน เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่คนสกอตแลนด์เขานิยมกินกันมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ไข่ข้าว จัดเป็นเมนูสยองชวนอาเจียนจากฟิลิปปินส์ เจ้าเนี่ยคือไข่ที่มีตัวอ่อนของเป็ดหรือไก่อยู่ข้างในอย่างที่เห็น มีการใส่เครื่องปรุงเข้าไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ โดยไข่เป็ดทุกใบที่นำมาทำเป็นไข่ข้าวเนี้ยต้องผ่านกระบวนการฟักและวิธีการรักษาอุณหภูมิที่คงที่ จึงจะเหมาะสมนำมาทำเป็นไข่ข้าว จัดได้ว่าเป็นเมนูแปลกชวนสยองที่ราคาไม่แพงอย่างที่คิด ไม้ละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นแหละ เพรียงหิน สุดยอดเมนูแปลกที่หน้าตาอย่างกับก้อนหิน เจ้าเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบได้ในชิลีและเปรู โดยเนื้อของมันจะมีรสชาติขมเล็กน้อย แต่กลับมีสารอาหารมากมายที่ดีต่อร่างกาย และที่สำคัญมันยังสามารถกินสดๆ หรือเอาไปต้มซุปก็ได้อีกด้วย แต่คนในพื้นที่เขาจะนำไปตากแห้งก่อน แล้วค่อยนำมาปรุงอาหาร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งของดีที่หากินได้ยากอีกชนิดหนึ่งเลยนะเนี่ย ถ้าคุณชอบก็ฝากกระทืบไลค์และแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ